แต่เช้าวันนี้นะที่ สื่อในต้นทาง
ค่ะ
กินข้าวซิ
อืม ที่นั่นหนาวไหมคะที่นั่นหนาวไหมคะ
ที่ไหนคะ
ที่ธาตุพนม
ธาตุพนมเหรอวันนั้นหนาวไหมก็ไม่หนาว
ที่ ไม่หนาวใช่ไหมคะ
มันร้อนร้อน
ค่ะ
เราไม่ได้ไปเหรอ
ไม่พูดถึงว่าตอนพวกเรากลับมาแล้วค่ะ พวกพี่ก็ยังอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่กลับพร้อมกัน
ก็กลับพร้อมกัน
อ๋อเออเออใช่
หรือชื่ออะไรนะคะ
ไม่เราไม่เห็นเราขึ้นรถ
ย่าอาชี
เราขึ้นรถแล้วเราไม่รู้ว่าเขาไปมากับเราไหม
อ๋อคุณยาชีที่อยู่
ไม่รู้เนาะ
ที่ในข่าวใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ
<laughs>
อุ๊ยทำไมเป็นสาวกว่านี้พอพูดคำว่าย่านี่คือ
อ่า
ค่ะย่าเป็นย่าของน้องอาชีค่ะ
ไม่ พอดีเพิ่นมีหลาน
ก็เลยเรียกย่าชี
เพิ่นมีหลานชื่ออาชิ
พอดีน้องอาชีน้องอาชีจะเป็น
อ่า
ในข่าวของ <laughs> นั่นแหละช่องใหญ่
น้องอาชีนี่เป็นเพื่อนใช่ไหม
เป็นเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนของน้อง
นางรำคนแรก
อืม นางรำคนแรกที่
<laughs> นางรำที่
รำถวายองค์ปู่
รำถวายองค์ปู่
อ๋อค่ะเพราะว่าฟังเขาพูดคำว่าย่าปุ๊บเนี่ยคือแบบต้องแก่
อ่า
อ๋อ
ค่ะเป็นย่าของน้องอาชีค่ะ
แต่หนูยังสาวสวยอยู่เลย
ค่ะก็เลยเป็นย่าที่มาของย่าน้องอาชี
อืม อืม
ย่าคุณย่า
แล้วน้องอาชีพเป็นไงคะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ก็น้องอาชีก็ป.1แล้วค่ะ
กี่ขวบแล้ว ป.1แล้วอ๋อ
อืม
ค่ะเข้าโรงเรียนป .1 แล้ว
เข้าโรงเรียนแล้ว
อืม
ก็เป็น
เป็นเพื่อนที่เล่นกับน้อง
ค่ะตั้งแต่เล็กๆเลยตั้งแต่เขาเกิดเดียวกัน
อ๋อเหรอฮะอยู่ใกล้กันเหรอ
ใกล้กัน
บ้านใกล้กันเกิดเดือนเดียวกัน
ก็จะอยู่ด้วยกันตลอด
อ๋อใช่ไหมคะ
อืม พี่ทีมงานสื่อก็บอกว่าให้ลงไป นะเปลี่ยนเสื้อใส่เสื้อแบบ
ค่ะ
อืมเพราะว่าลมเย็นเนาะ
ก็
สวยๆ
ค่ะ
อืมหนาว
เอาเลยเอาเลยขอบคุณมากทานแล้วค่ะขอบคุณ
หล่อ
หนาว
ค่ะ
ค่ะอะไรเนาะ
ทานมาแล้วค่ะเรียบร้อย
เดี๋ยวข้าวเหนียวหนึ่ง ข้าวเหนียว
นี่ทำกันเองเหรอเนี่ย ครัวใหญ่มีครอบครัวใหญ่
ฮะ นี่เด็ก
เราอยู่ที่นี่ทุกคนไหมคะเนี่ยพักกันที่นี่เลยใช่ไหม
ๆครับ
ค่ะ
คนที่มียอดสูงสุดใครนะคนนี้ใช่ไหมคุณเสือใช่ไหม
ลุงไปใส่เสื้อยีน
อืมลงไปใส่เสื้อยีนเนาะ
ปู่สีเหลืองมานะ
เออเพออากาศหนาว
ว่า
เย็น
ตังมันขึ้นอยู่กับเราใช้ผานพรวนหรือผาน บุกเบิก ถ้าเป็นผานบุกเบิกมันจะเป็น3ผาน4ผาน ถ้าเราเกิดเรากดลงลึกอ่ะ มันก็ตีได้ลึก มันขึ้นอยู่กับเรา อันนั้นผานบุกเบิกใหญ่ ต้องใช้100กว่าแรงอ่ะ110แรงอ่ะ คนหกก็110แรงขึ้นนะใช่ไหม ของฝากจากห้างทอง
<laughs>
ทานข้าวกันมายังครับ
ต้มเส้นอ่ะหรืออะไรข้าวเปียกแล้วครับเขาเรียกอะไรครับ
อะไรข้าวต้มเหรอ ต้มชาว
เส้นใหญ่ๆนุ่มๆอะไรนะ
อืม
จับยวน
ก๋วยจับยวน จ้ะ
นั่นก๋วยจับยวน
อร่อยนะอร่อยมาก
เส้นนุ่ม
พยาเรียกอะไร ต้มเส้น
ต้มเส้น
อืม เราเรียกก็ เออ ก๋วยจับยวน
เดี๋ยวรอพี่เบิ้มหน่อยนะรอพี่เบิ้ม พี่อนุวัฒน์หน่อย
บอกว่าเราไปเบิ่งมันว่ารอทนายก็เริ่มติดตามว่าทนายมา
ลุงช่างบอกว่า
ครับ
ทนายมานะคะ
อากาศเย็น คาดว่าอากาศจะเย็นจนถึง กลางเดือนเนี่ย
ยาวเหิงเนาะมันแรง
แล้วตอนร้อนร้อนไหมครับ
ร้อน
ร้อนแต่ก็ ไม่น่าจะเท่ากรุงเทพถ้าร้อน ครับมันมีความเย็นอยู่มันมีความเย็นของต้นไม้อยู่
แต่แดดแรงนะ
คุณลุงเพิ่งไปส่งลูกๆจากโรงเรียนมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไกลไหมคะโรงเรียนของน้อง
อยู่ที่อำเภอวานอน
จากนี่
20
ไป
ประมาณ20กิโล ไปกลับก็40
ลูกมีสองคนใช่ไหม
สองคนครับ
อายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
พี่โอมอยู่ม.6 18น้ำมนต์ก็14อยู่ม.2ห่างกันอยู่
เดี๋ยวถ้าสะดวกแล้วเดินแล้วแต่ว่าวางน้ำ without the coffee or without
I mean, I'm fine. I mean, let him finish it. He's almost
It's okay with the logo on anything.
I don't care about that too much, yeah.
Okay.
But he's done anyway.
Yeah. โอเค ถ้าพร้อมแล้วจะไปเลยก็ได้นะ เดินเริ่มจากข้างหน้าก่อนพาดูว่าที่นี่มีอะไร
พาลุงช่างเดิน
อธิบายก็ได้ว่า ท่านคืออะไรยังไง
อ๋อ
Before he leaves, you can just tell us what his plan is today.
ก็คือพาชมบริเวณลานองค์พระปู่ นะคะ ว่าจุดไหนจุดไหนคือจุดไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ลุงพลพาทัวร์ ลุงพลช่วยกรุณาอธิบายนิดนึงว่าวันนี้ลุงพลมีแผนอะไรจะทำอะไรจะพาเราดูอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ที่แรกผมเข้าใจว่า
ครับขอมุมสวยๆแป๊บ เอข้างหลังนี่ไม่เป็นไรปล่อยไว้กัน
ไม่สวยแล้วข้างหลังไม่สวยเหรอ
ไม่เป็นไรครับผมได้เด็ดมุมนี้แหละแล้วก็พี่อยู่ข้างๆผมนิดนึงพยายามอยู่
อ๋อ
เตี้ยๆหน่อย โอเค speed นะ speed
ใหญ่คือใหม่
ครับ พี่ถามเลยได้ครับ อยู่ทางขวาของกล้องอยู่ทางขวาของกล้อง ยิงอย่างนิดนึงโอเค เลยครับ
สวัสดีค่ะลุงพล
ครับ
วันนี้ไม่ทราบ
สวัสดีครับ
วันนี้ลุงพลจะ <coughs> มีแผนอะไรยังไงบ้างคะที่จะพาเราทัวร์ที่นี่
คือเมื่อวานก็ไปที่บ้านพ่อนะว่าจะไปทำหลังคาบ้าน ของพ่อที่รื้อเสร็จแล้วอะ ทีนี้ปรากฏว่าถามพี่นวัดแล้วบอกว่า พี่นวัดพี่นัดสื่อกี่โมงพี่นวัดบอกว่านัด8 โมงเอาแล้วนี่มันจะ9 โมงแล้วพี่ยังไม่ออกมาหรือเมื่อกี้ ก็คุยกับพี่นวัดว่าสื่อเข้ามาแล้วนะถ้าพี่จะ บอกว่าสื่อเขาจะสัมภาษณ์พี่ใช่ไหมล่ะ บอกอะไรสดอยู่ยังไม่ออกมา ก็เลยอยากเลยรอพี่นวัดก่อน อาจจะให้แกเดินไปด้วยไงจะได้คุยกันไปด้วยเนาะ มันน่าจะ อันนี้มากกว่าเนาะ จะได้มีมุมมองหลายๆมุม
ได้ค่ะ
ครับ
สะดวก
ไม่รีบเนาะ
สำหรับนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะสะดวกตาม ที่ลุงสะดวกเลยค่ะที่สะดวกเลย
ครับ เดี๋ยวแกก็ออกมา
คลิปนี้ประมาณนี้
เดี๋ยวจะออกมาเพราะว่า
ครับอัปเดต
ขอก่อนช่วงที่รอพี่นวัดช่วยลุงช่วยกรุณาเล่าอธิบายให้เราฟังนิดนึงว่า ที่นี่คืออะไรยังไงเนี่ยค่ะ
ก็มันเป็นพื้นที่ที่เรา ได้มาอยู่ที่นี่นะได้มาอยู่ที่นี่พาองค์ปู่มาอยู่ที่นี่ ก็จะพัฒนาพื้นที่ไปเรื่อยๆพื้นที่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นโฉนดทั้งหมด ทั่วไปจะเป็นพื้นที่โฉนดทั้งหมด ก็จะมีแปลงนู้นที่เป็นยังเป็นสปก.อยู่ เนี่ยแปลงที่เป็นโล่งๆนั่นสปก.ก็จะพา ผมไม่รู้ว่า สื่อต้องการที่จะ นำเสนอส่วนไหนไงเพราะว่าต้องถามเป็นช็อตๆไปไหม
ก็โดยรวมๆแค่อยากเห็นชีวิตประจำวันของคุณลุงตามปกติเลย ถึงแม้จะอยู่หน้ากล้องก็ตามแหละ
ครับ
แต่ว่า อย่างที่คุณลุงว่าคนไม่ค่อยเห็นเวลาปกติของคุณลุงถึงจะไลฟ์ตลอดก็เถอะแต่แบบมันแบบ คือไลฟ์มันก็ยาวเป็นชั่วโมงคนก็ไม่ได้เห็นเขาไม่ได้ดูได้ตลอดแต่ว่าไอ้นี้มันมีตัดต่อได้มันก็จะแบบดูง่ายขึ้น
ได้
แต่ก็มันก็ต้องแบบย่อให้เห็นว่าวันหนึ่งของคุณลุงเนี่ย
ครับ
โดยสรุปแล้วอ่ะมัน ประมาณไหน
อือฮึ
อะไรอย่างนั้นแล้วก็คุณลุงอยากคุยอะไรก็ถ้านึกขึ้นได้อยากคุยในแง่ที่ว่า ปกติที่อะไรที่สื่ออื่นเขาไม่ได้ออกอะไรแล้วลุงอยากอัดอั้นอยากพูดจะพูดทางนี้ก็ได้นะฮะ
ได้ครับ
ระหว่างที่เดินตอนไหนก็ได้อะฮะแล้วตอนสะดวก เพราะว่า ก็อยากให้มันธรรมชาติไม่อยากให้มันดูจัดอะไรด้วย
เนาะ
ใช่
ไม่
เป็นสไตล์อย่างนั้น
เป็นการสร้างภาพอะเนาะ
ใช่แต่ก็
เป็นธรรมชาติมากที่สุด
ถ้าคุณลุงทำอะไรที่ชีวิตประจำวันปกติทำแล้วถามผมสามารถจะถ่ายได้เช่น จะล้างจานซักผ้าหรืออะไรก็ได้แต่คุณลุงเป็นคนอยู่อ่ะก็เป็นมนุษย์เหมือนคนอื่นๆเขาก็อยากให้คนเห็น
ครับครับ ครับผม
part นั้นบ้างถ้ามีโอกาสก็จะขอถ่ายอะไรอย่างนั้นบ้างครับ แต่ก็เริ่มจาก <laughs> นี่ก่อนเลยนั่นเอง
ก็มีวันนี้แหละที่ปกติ ที่ถ้าเป็นวัน ไปส่งลูกไปโรงเรียนผมก็จะใส่ชุดที่ทำงานในแบบนั้นนะใส่ชุดทำงานไป
เราจะต้องไปเปลี่ยนชุดทำงานเพื่อจะธรรมชาติ
อ่า พร้อมที่จะทำงานแต่วันเนี้ย พอดีพี่อนุวัฒน์บอกว่าสื่อจะมานะ BBC จะมาสัมภาษณ์พี่อนุวัฒน์ด้วย ก็เลยแต่งตัวแบบนี้มา ปกติก็ใส่ชุดทำงานแล้วตั้งแต่เช้า
เดี๋ยวค่อยพาไปดูชุดทำงานหน่อยก็ได้ถ้าสะดวกนะ
เจ้า
ได้ครับเดี๋ยวแต่งมาเลยแปลงร่างมาให้ได้เห็นเลยเพราะว่า
ต้องไปเปลี่ยนชุดทำงานมา เจ้าต้องไปเปลี่ยนชุดทำงานมาเจ้าก็ธรรมชาติ
ผมจะอยู่ชุดทำงานตลอดเพราะว่า คือตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้า
ต้องใส่
พอ ทำกิจวัตรประจำวันใช่ไหม แต่งตัวออกมาเพื่อที่ไปส่งลูกไปโรงเรียนเนี่ย ช่วงเนี้ยคือช่วงเวลาส่งลูกไปโรงเรียนพอหลังจากนั้นกลับมาก็จะเริ่ม วางแผนงานแล้วว่าเราจะต้องทำอะไรในแต่ละวัน
แผนที่ว่างานที่ว่าคืองานอะไรครับ
งานนี่แหละงานที่จะต้องพัฒนาพื้นที่ปู่เนี่ยลานปู่ต่างๆการจัดสวนจัด รูปแบบต่างๆที่เราคิดว่า เราทำได้โดยที่ไม่ต้องไปจ้างวานหรือว่าไปจ้างผู้รับเหมามาทำ เพราะการจ้างผู้รับเหมาเนี่ย มันต้องใช้เม็ดเงินเยอะ เพราะค่าแรงเขาแพงค่าแรงสูงมาก แค่ลูกน้องธรรมดาเนี่ยค่าแรงทุกวันเนี้ยที่เป็นงานรับเหมานะไม่ต่ำกว่า500ขึ้น500 600นี่จะได้จ่ายแน่นอนต่อวัน แต่เขาทำงานแบบลักษณะแบบไม่เต็มหน่วยเหมือนเราสังเกตดูว่า ถ้าเกิดเป็นเราทำเองเนี่ย เราน่าจะทำได้มากกว่านั้น เพราะเราไม่ได้ไปจำกัดว่า เฮ้ยค่าแรงได้500 600ต้องทำได้ประมาณนี้ไม่ใช่อันนี้เราทำแล้วคือเราทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเหนื่อยแล้วก็พัก ไม่ได้จำกัดเรื่องเวลาพักผ่อน เหมือน
ผมอยากถ่ายงานลุงทำงานที่ว่างานแบบขุด
ได้ครับ
ก่ออิฐอะไรอย่างนี้เหรอ
ได้ได้
อ๋อเหรอโอ้ย
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวจะให้เห็นเพราะว่า ถ้าอยู่นานก็จะเห็นแบบว่า ผมก็จะทำงานไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ ไม่ได้ว่าวันนี้จะต้องทำตรงนี้ให้เสร็จนี่คือไปเรื่อยๆตรงไหนที่มันทำได้ก็พาเพื่อนๆทำ เพื่อนๆก็เนี่ยอย่าง YouTube เนี่ย บางทีก็ร่างกายก็แข็งแรงบ้างเนี่ย คนไหนที่ทำตรงไหนได้แล้วก็แบ่งๆกันทำไป ไม่ทำถ้าไม่ทำอย่างที่ผมบอก
เนี่ย
ก็ต้องดุบ้างเป็นธรรมดานะคนอยู่ด้วยกันมันก็ต้องช่วยกันทำ เพราะทุกคนทำก็อยาก มีคอนเทนต์มีคลิปมีอะไรลงในช่องไงเพราะว่า อยากจะถ่ายทอดให้ FC แม่ๆได้เห็นไงว่า วันวันหนึ่งเราได้ทำจริงไหมหรือว่าเป็นการสร้างภาพที่ขึ้นมาแบบว่า เฮ้ยมันทำเพื่อเรียกยอดวิวยอดไลค์อะไรหรือเปล่าไม่ใช่ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น อยากให้เป็นแบบว่าเราทำกันจริงๆในงานในพื้นที่เนี่ยอยากให้เห็นว่าทำกันจริงๆไม่ใช่ว่า สร้างภาพให้ แม่ๆให้ FC ได้ติดตามว่าเอ้ยเราทำนะอย่างนี้นะ8 นาที10 นาทีแล้วก็ มานอนมาพักผ่อนเนี่ยไม่ใช่เราทำกันจริงๆอย่างนั้นอยากให้เห็นแบบนั้น ส่วนใหญ่ก็จะโดนผมดุนั้นแหละ คนที่ทนผมดุไม่ได้ก็ go home มันมีเหตุและปัจจัยของมัน เมื่อคืนก็พูดถึงเรื่องเหตุและปัจจัยเหมือนกันว่า คนที่อยู่กับผมได้ที่เนี่ย ทุกคน ต้องโฟกัสเรื่องงานด้วยต้อง เรื่องการอยู่รวมกันด้วยมันสำคัญมาก
โฟกัสงานที่ว่าก็คืองานคุณหลวงปู่
ใช่ใช่อยากให้วังปู่ปาริจิตนาคราชเนี่ยเป็นที่รู้จัก ของคนภายในจังหวัดสกลนครแล้วก็พื้นที่ข้างเคียงเราอยากให้เขาเห็นว่า พื้นที่เราก็พัฒนา ทีเนี้ยชุมชนโรงเรียนวัดต่างๆเราก็ไปทำ เดี๋ยวนี้งานอย่างเช่น งานของวัดผมว่านั่งตากแดดดีกว่าไหม
ได้
มันพูดมันยังไงว่าหนาวอ่ะมันสั่นอ่ะ
หนาวใช่ไหม ไปกับ